听好多遍，小情歌都没得我们甜。咖啡是加菲的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。蓝色的天，被青色多银颗星照片，要平和我们在最亮眼，幽暗的银河为你装点。
Hello，Hello，大家好，今天是七月六号，我们要去小童童寓坤的生日咖啡店。现在我还在家，因为，嗯，因为什么我忘了。哦。怎么办呢？我的啊！啊，嗯，就好一点，更好一点，但是还没好啊。ก็มันแย่แต่มันก็อืมก็ดีขึ้นมั้งนะเอายังไงดีติดแล้วกัน那我们去吧。拜拜，小孩，拜拜。
现在我们在我们在哪里？
高铁
我们在亚帕泰，在这里有有童寓坤的生日 birthday，耶！
อยู่อยู่เกาเถียแต่ว่ากำลังจะไปตี้เถีย
อยู่บนฟ้ากำลังจะลงดิน
คือเป็นเวลามันใกล้เปิดเพลงแล้วเรายังไม่ถึงแต่ว่าอีกกี่นาทีวะเฮ้ยบอกมันเรื่องเวลาเป่าเพลงได้ป่ะครึ่ง
ตอนนี้กี่โมง เร็วเวลาเป่าเพลง
จะทันปะวะ
ยี่สิบนาที 二十分钟对吗？
โทรหาครีมไหมอะ
โทร
โทรนะ บอกได้เวลาเป่าเพลง
ตอนนี้สามโมงยี่สิบห้าพวกเราเพิ่งถึงคาเฟ่
แล้วไม่แล้วรอ แล้วเบิร์ดเขารอพวกเราเขาเป่าเพลงกันแล้วสุดยอดจริงๆพวกเรา แต่อาจจะไม่ยังดู เราต้องใช้ผิดแบบนี้ที่จู
มึงว่ามันจะจับได้ไหม X stand ปะ เหลือจานใหญ่อะกูว่า โหหน้าใหญ่มาก
แล้วก็คือเบลมันจับได้จริงทุกคนได้ X stand อันเนี้ยเลย ส่วนแบมจับได้เฟรมผ้าใบอันเนี้ยน่ารักมากแต่คือโคตรหนัก ส่วนเราก็คือได้พาผู้ชายกลับบ้านเลยแล้วค่ะ น้องถงตัวใหญ่มาก แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันว่าแบบเราได้ของอะไรจากคาเฟ่ถงถงกันบ้าง ทั้งพวก giveaway พวก gift set ที่เป็นของบ้านเบสนะคะ คืออย่างแรกเลยคือการ์ดน่ารักมากทุกคนแบบพวก ไอ ดี card อะไรเงี้ยคือโคตรหล่อแล้วเราอะได้หลายแบบมาก แล้วก็อันนี้กุญแจเนี้ยน่ารักมาก ตอนนี้ก็คือเราเอาไปห้อยเป็นกุญแจบ้านแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นถุงที่ทีมคาเฟ่เขาเตรียมไว้ให้เราที่ลงทะเบียนมาเนาะคือเราก็แอบเอา giveaway ไปใส่ด้วยแบบใบเนี้ยน่ารักมากแล้วคือสโลแกนถงถงอะทุกคนมันหล่อมาก ผมทองคือโคตรหล่ออะ แล้วระหว่างที่เราเอาของแต่ละชิ้นออกมาเนาะก็คือได้เห็นหน้าถงถงอยู่ในของเนี่ยทุกคนมันน่ารักมาก มันแบบ ไอ้เต้าความรักอะ มีความสุข happy คือพี่เห็นหนูแล้วมันก็แค่นี้ก็อิ่มเอมใจแล้วอะครับ เพราะแบบว่าในงานอะทุกคน nice มาก แล้วทุกคนก็คือยิ้ม enjoy แบบถ่ายรูปเล่นกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งของที่เป็น giveaway ที่มีหน้าถงถงอะคือแบบเรามองดูเราก็รู้แล้วอะว่าเขาตั้งใจทำมาให้ถงถงดูน่ารักที่สุดอะคือ การไปคาเฟ่ครั้งนี้คือเป็นอะไรที่ happy มากๆมากๆมากๆการไปคาเฟ่วันเกิดของหนุ่มทางเฟิงอะคือมันทำให้เราได้เห็นตัวเองในมุมใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำให้เราอะเจอเพื่อนที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีมากๆหลายคนเลย แล้วคือวันงานของถงอะเราก็คือแบบถ่ายคอนเทนต์กันเยอะมากๆ เช่นอันต่อไปเลย
丘比特，拜托拜托，拜托拜托，刺激他脉搏，让他很爱我。拜托拜托，让他依赖我，迫不及待说他离不开我。拜托拜托我，抱歉我实在是贪心，对你贪心，原谅我，拜托拜托，丘比特，拜托拜托。
ทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดของอีคุณในฐานะตัวแทนจากคาเฟ่วันนี้เราจะมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ วันนี้นะคะเราจะเป็นตัวแทนในการสืบสานนะคะเจตเจตนารมณ์ของพี่ซีเค วันนี้เราจะเอาของจากคาเฟ่ขนมอันนี้ ที่เป็นหน้าอีพื้นแบบนี้ ไปแจกจ่ายให้เพื่อนที่ไม่รู้จักทีเอฟบอยครับ ไป
感情说不清的越到越不明白，让盲目的爱变习惯，也是浪漫。
除非让时间终结后我不停下零距离的想念。我们的过程遥远，但并不艰难。让情歌的。